จากที่ขับมาได้สักพักหนึ่งนะฮะผมค่อนข้างกล้าการันตีคือคุ้มมากนะราคากับสภาพเนี่ยนะครับราคา 270,000 ถ้วนๆไม่ได้อวยนะอันนี้ผมแบบจากใจเลยนะครับคือราคานี้มันหาแทบจะไม่ได้แล้วตามท้องตลาดนะครับแล้วสภาพอย่างนี้ด้วยตำหนิคือมันไม่มีนะฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องตำรารถนะครับคลิปนี้นะครับวีโก้แชมป์ ในโฉม Prerunner Cab นะครับปี 2011 หรือว่าเป็นแชมป์โฉมแรกนั่นเองนะครับเป็นเครื่อง V Turbo แล้วนะสำหรับตัวนี้ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่มีแฟนเพจ สอบถามกับทางช่องตำรารถนะครับว่าราคาเนี่ยสุทธิแล้วเนี่ยมันสามารถต่อได้เท่าไหร่และสภาพเป็นยังไงคุ้มไหมถ้าซื้อมาใช้งานผมบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย สีเนี่ยจากที่ผมดูนะครับเหมือนมีการทำมาใหม่นะครับแต่รถมีความ เดิมบางมากๆนะครับเนี่ยบางจัดๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ นี่อย่างนี้เลยนะครับค่อนข้างบางแล้วก็ แม็กยางนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ดูดีอยู่นะครับไม่ได้โทรมมากจนเกินไปแล้วเป็นยางมิชลินด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านนี้ล่ะนะครับเดิมๆนะ บางๆนะครับฝากระบะหลังนะครับตัวถังตรงนี้บางมากนะครับแม็กไลเนอร์สวยๆไม่มีเจาะนะครับเป็นตัว E นะคันนี้ ค่อนข้างพร้อมแล้วก็ดูชัสซีนะครับสวยจัดๆเลยนะครับ ช่วงล่างดีมากๆคันนี้ครับได้ความเดิมจัดๆเลยนะสำหรับ แชมป์คันนี้นะครับ เนี่ยฮะบางนะครับบันไดข้างโอเคนะครับ บางนะครับแก้มบางนะครับก็มีการทำสีมาใหม่นะเพราะว่าสีเดิมนะครับมันมีรอย ขีดข่วนค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับสีดำรูไซส์สเปคประมาณนี้นะครับเจ้าของก็มีการอาบสีใหม่ประมาณนั้นนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับตัวรถเนี่ยมันก็ยังเดิมบางโรงงานอยู่ไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับกันชนสปอตไลท์ทุกอย่างดูดีลงตัวนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงเพราะว่าวันนั้นนะครับที่มาทำคลิปเนี่ยมันจอดอยู่ในร่มนะครับก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พอมาอยู่ข้างนอกแล้วก็โอเคครับทางด้านภายในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่ขอบประตูก่อนเลยนี่ครับขอบเดิมนะครับจิกไปแบบเป็นรอยเล็บเลยนะครับขอบเดิมแผงประตู สวยอยู่นะครับ ด้านภายในนะครับ ประมาณนี้โอ้รถหอมมากๆกลิ่นค่อนข้างหอมแล้วก็ข้างในสะอาดมากนะครับดูสิดูเบาะนะครับ นี่ฮะไม่มีขาด ไม่ย่นไม่เปื่อยแต่อย่างไรเลยนะครับแล้วก็ไมล์นะครับคันนี้ 180,000 โลเพราะว่าครั้งที่แล้วก็ถ่ายให้ดูไปแล้วนะ 180,000 โลนะคันนี้วิ่งไม่เยอะนะปี 11 แล้วก็ทางด้าน Open Cab นะครับเดี๋ยวดูนิดนึง โห เฮ้ยก็ยังเดิมอยู่นะไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับหมุดเดิมหมดเลยนะครับ สลักเดิมหมุดเดิมนะครับ ทางด้านนี้โอเคยังพร้อมใช้อยู่ทางด้านหลังก็โอเคนะค่อนข้างสวยอยู่นะเบาะก็ตามนี้นะครับพนักพิงด้านหลังยังดูใหม่อยู่ นะครับตามนี้เลยถือว่า รถอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างพร้อมใช้นะภายในก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับดูพร้อมอยู่อาจจะมีตำหนิอ่ะตรงนี้เบาะนะครับขาดนิดหน่อยเท่านั้นเองสำหรับตรงนี้เนาะทางด้านนี้เดี๋ยวแกะดูนิดนึงเนาะกันเหนียวนะครับ โอ้โหแกะค่อนข้างยากนะครับ นี่ฮะตะเข็บเดิม ตะเข็บเดิมเม็ดเดิมอย่างนี้เลยนะครับ สวยมากก็ตามความคาดหมายนะครับสเปคประมาณนี้นะครับ จากที่ดูเนี่ยมันก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวถังเนี่ยมันค่อนข้างบางทางด้านซ้ายนะครับ เริ่มจากตะเข็บประตูนะครับจิกไปนะครับเป็นรอยเล็บนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ โอเคพร้อมใช้นะครับ ของเดิมโรงงานนะครับไม่มีตำหนิอะไรแผงประตูโอเคครับไม่บวม หมุดยึดอยู่ครบนะครับสลักประตูดูดีอยู่นะครับอยู่ครบเลยส่วนคอนโซลทางด้านหน้านะครับมันจะมีรอยคราบกาวนะดูสิเหมือนกาวสองหน้านะครับเนี่ยประมาณเนี้ย ครับแต่น่าจะไปล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับน่าจะได้อยู่สำหรับตรงนี้เนาะส่วนทางด้านนี้ล่ะ เอาโอเคตามความคาดหมายนะครับดูสิ ตะเข็บเดิม เม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คอย่างนี้เลยเดิมโรงงานหมดนะครับไม่มีตำหนิ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เช็คทางด้านบานประตู พวกแก้มต่างๆนะครับมันมีความ ค่อนข้างบางนะฮะก็เป็นธรรมดานะครับที่ตะเข็บพวกขอบประตูเนี่ยมันไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปทุกคลิปนะครับ กันเหนียวทางด้านนี้โอเคครับ ประตูทางด้าน Open Cab ไม่มีแกะนะครับไม่เคยถูกชนแล้วก็ไม่เคยแกะเลยนะครับตะเข็บเดิมน็อตเดิม แบบนี้ โอเคครับโดยรวมนะครับภายในเนี่ยผมมองว่า ก็90 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ100นะครับส่วนภายนอกเนี่ยน่าจะ100เลยเพราะว่ารถเพิ่งทำสีมาและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยรถมันไม่เคยแบบเขาเรียกอะไรมีชนหนักนะครับหรือว่าแบบรอยบุบใหญ่ๆรอยสีถลอกอะไรก็ไม่มีนะครับก็ตามนี้ค่อนข้างพร้อมนะสำหรับภายนอกย้อนกลับมาดูทางด้านแม็กยางนิดนึงนะครับยางเป็นมิชลินนะครับแล้วก็แม็กเดิมโรงงานยางเนี่ยอาจจะดูเก่าไปนิดนึงนะครับแต่มันก็ยังพอได้วันนั้นน่ะตอนในร่มนะครับมันดูเก่าๆนะครับแต่ว่าพอมาอยู่กับแดดแล้วนะครับดูดอกยางนะครับก็ยังดูดีอยู่แต่ก็น่าจะนะครับอีกไม่นานนะครับคิดว่าไม่น่าจะแบบสักปีหนึ่งมั้ยแต่ด้วยความมันเป็นมิชลินนะครับมันก็ใช้ได้อีกพักใหญ่นะครับประมาณนี้ก็โอเคนะครับสรุปโดยรวมก่อนนะครับรถวีโก้แชมป์ปี 2011 2.5 ในโฉม cab Prerunner คันนี้นะครับตัว Twin Turbo ราคานะครับครั้งที่แล้วที่คุยไปเนี่ยมันอยู่ประมาณ 275 แต่ล่าสุดนะครับน่าจะลดได้ประมาณสัก 5,000 เหลือ 27 ถ้วนๆก็ยังถือว่าถูกกว่าตลาดอยู่ดีนะครับสำหรับ Prerunner ในโฉมนี้นะครับเพราะถ้าเป็นราคาตลาดนะครับมีแต่ 3 ต้น 3 กว่าทั้งนั้นนะสเปคประมาณนี้นะครับก็ถือว่าถูกอยู่แล้วก็อีกอย่างรถไม่มีตำหนิใดๆทางด้านห้องเครื่องนะครับอ๋อเจ้าของเพิ่งล้างทำความสะอาดไปใหม่เลยมั้งเนี่ย โอเคครับ ซุ้มซอกตะเข็บข้างในเดิม เพจเดิมโรงงานนะครับ Mark L ยังอยู่ คานหน้าโอเคนะครับ คานล่างไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมนะครับไม่มีหักไม่มีงอนะครับ คานล่างเดิมโรงงานบนเดิมโรงงานนะครับ ทางด้านนี้ mark ยังอยู่นะครับโอเค เครื่องยนต์นะครับทางด้านนี้นะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะครับหัวหมูแห้งๆ อย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับแล้วก็พวกน็อตกงน็อตแก้มอะไรเงี้ยนะครับก็ยังเดิมอยู่เดี๋ยวย้อนกลับมาทางด้านนี้นิดนึงรางโอเคนะครับปลั๊กท้ายรางโอเคครับแต่มันจะมีพวกคราบฝุ่นนะครับคราบดินแดงๆนะครับอันนี้ล้างออกยากมากนะครับแต่ก็มันไม่ใช่ปัญหาหลักอยู่แล้วนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ โอเคครับเครื่องยนต์แห้งจัดๆนะครับพวกรางต่างๆก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันแล้วก็ดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องดูครับโอเคเลยนะครับเสียงเครื่องยนต์ใช้ได้นะครับคันนี้ ดูดีจัดๆแต่ว่าผู้เล่ตรงนี้นะครับคอมแอร์ แหมมีเสียงนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ดังมากนะครับแต่คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้เปลี่ยนนะครับพวกลูกปืนต่างๆตรงชุดด้านนี้นะครับตรงผู้เล่ตรงนี้นะฮะ โอเคอยู่นะครับก็ถือว่าเดินเรียบมากๆนะครับวาล์วไม่ดังด้วยนะครับเครื่องไม่สั่นไม่คลอนไม่โยก ตามความคาดหมายนะครับไม่มีไอไม่มีควันนะครับเพราะว่ารถแสนกว่าโลนะครับแล้วสภาพประมาณเนี้ยนะครับไม่โทรมด้วยก็ผมมองว่าเครื่องยนต์ไม่น่ามีปัญหาอะไรที่เหลือก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับลองไป เช็คเกี่ยวกับระบบเบรกคลัตช์เกียร์อัตราเร่งต่างๆไปลองขับนะครับแล้วก็มาสรุปอีกทีว่า วีโก้แชมป์ปี 2011 นะครับ VN Turbo นะครับโฉมแรกเนี่ยราคา 270,000 บาทถ้วนๆนะครับมันซื้อได้ไหมนะครับและคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับขับดีมากๆนะครับคันนี้ ก็จากที่ขับมาได้สักพักหนึ่งนะฮะผม ค่อนข้างกล้าการันตีคือคุ้มมากนะราคากับสภาพเนี่ยนะครับราคา 270,000 ถ้วนๆไม่ได้อวยนะอันนี้ผมแบบจากใจเลยนะครับคือราคานี้มันหาแทบจะไม่ได้แล้วตามท้องตลาดนะครับแล้วสภาพอย่างนี้ด้วยตำหนิคือมันไม่มีนะฮะเนี่ยแล้วยิ่งจากที่ผมขับนะครับเบรกคลัตช์นะครับเกียร์นี่คือแบบบูทเกียร์แน่นๆนะครับไม่มีช่องว่างเลยโอ้โหถือว่าแบบ โอ้สุดอะนะครับคันนี้ประทับใจนะครับเพราะว่า ราคาด้วยนะครับที่มันค่อนข้างถูกนะครับกว่าตลาดประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็คุณภาพประมาณนี้ตอนแรกผมเข้าใจว่าราคาเนี้ยรถเขาต้องมีตำหนิบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าจากที่ขับดูเนี่ยคือเอาตรงๆนะผมหาตำหนิไม่เจอนะครับอาจจะตำหนิเดียวก็คือยางเนี่ยมันอาจจะใกล้หมดสภาพแล้วนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับตัวยางนะแต่ถามว่าขับได้ไหมมันก็ขับได้นะครับแต่ผมแนะนำนะคือซื้อไปนะครับน่าจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับอาจจะมีแบบบวมๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าจากที่ขับเนี่ยมันมีอาการสั่นของยางนิดนึงประมาณนั้นแต่โดยรวมก็ยังโอเคครับพวงมาลัยค่อนข้างตึงนะครับไม่มีกินซ้ายกินขวาถือว่าโอเคนะถ้าใคร มองหานะครับอยากได้รถสเปคแบบนี้เอาไว้ใช้งานนะครับผมมองว่าซื้อได้แล้วค่อนข้างคุ้มประมาณนี้นะครับรีวิวให้แล้วนะครับสำหรับแฟนเพจนะครับที่โทรเข้ามานะครับอยากให้ผมมารีวิวคันนี้อย่างละเอียดให้หน่อยนะครับว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับก็ตอบตรงนี้เลยนะครับว่าคุ้มครับซื้อได้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ก็ตามนั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันก็ลาไปก่อนละกันนะครับกับคลิปนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ